สวัสดีนะครับท่านผู้ฟังและก็ท่านผู้ชมนะครับนะ ทั้งที่รับชมเก่านะครับ ผู้ที่เข้ามารับชมใหม่นะครับ คลิปนี้ผมเล่าประสบการณ์ดีกว่า เล่าประสบการณ์ที่ขายงัวนะครับ อยู่ตลาดแยกการช่างดีกว่านะ เพื่ออาจจะเป็นแนวทางนะครับ เพื่อจะได้ไปปรับใช้นะครับนะ เอาประสบการณ์ดีกว่าคลิปนี้นะ เดี๋ยวผมก็ต้องทำคลิปนะ มื้อละสองคลิปสามคลิปนะ เป็นหลักการในการทำช่อง YouTube นะครับ เอาเข้าเรื่องเลยพี่น้อง วันวันเสาร์วันเสาร์ที่เท่าไหร่ เดี๋ยวผมเบิ่งปฏิทินก่อนพี่น้องเด้อแป๊บหนึ่ง วันเสาร์ที่สิบอ่ะวันเสาร์ที่สิบเนี่ยงัวนะครับ ผมขายเสื้ออายนะครับ ผู้ใดก็ให้แต่หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดพี่น้องนะครับ ผู้ใดมาก็หมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดเอ้ยบ่จำเลขล็อกไว้นะครับนะหมื่นเจ็ดนะก็เลยราคาต่ำหมดพี่น้องก็เลย เอากลับบ้านนะครับ เอากลับบ้าน เอากลับบ้านแล้วก็ไปให้หัวอาหารนะครับ ให้หัวอาหารหนึ่งกระสอบนะครับนะ แล้วก็วันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับ เอาเขามาพี่น้องนะ เอาเขามาขายนะครับ ขายได้สองหมื่นเจ็ดร้อยบาทนะครับสองหมื่นเจ็ดร้อยบาทนะครับสำหรับวันเสาร์ที่สิบเจ็ดนะครับนะ นี่ก็เป็นประสบการณ์นะครับ ผมก็เล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ ประสบการณ์ในการขายนะครับ อยู่ตลาดแยกการช่างนะนะครับ ซึ่งวันที่สิบนะครับ วันที่สิบพฤษภาคมเนี่ยซึ่ง ถ้าผมจำบ่ผิดน่าจะเป็นวันที่เวียดนามหยุดนะครับนะ เวียดนามหยุดนะซื้อขายชั่วคราวนะครับนะทำให้ราคาต่ำนะครับราคาต่ำมากเลยพี่น้องนะครับนะหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดนะครับ ก็เลยเอากลับบ้านนะครับอ้ายแล้วก็ไปให้ไปใส่หัวอาหารนะครับ ภาษาอีสานไปให้หัวอาหารจากหนึ่งกระสอบนะครับ เบิดหัวอาหารหนึ่งกระสอบมาแล้วว่านะครับประมาณหกมื้อหาหกมื้อครับนะ ซึ่งขายได้สองพันเจ็ดร้อยบาทนะครับนะสองพันเจ็ดร้อยบาท ราคานะครับ ช่วงนี้ราคาต่ำนะครับนะราคาต่ำพี่น้องนะ หลายคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าถ้าในราคาต่ำเนี่ยคือนี่นี่นี่งัวงัวงัวที่เป็นอ่างัวที่ผมเอามาให้เป็น เป็นภาพประกอบนะครับนะเป็นภาพประกอบเนี่ยซึ่งเป็นงัวขุนเบิดนะครับนะเป็นงัวขุนเบิดนะครับงัวขุนอาหารนะครับเขาเอาไปขุนเดือนหนึ่งสองเดือนนี่ก็กลับเขามาขายนะครับเนี่ยเป็นงัวขุนเบิดนะครับมีสี่ตัวนะครับ ที่ไอ้แขกอ่ารับจ้างขนเข้าตลาดนี่ครับนะทีแรกว่าจะง่วยแขกบ่แม่นครับเป็นง่วยแขกรับจ้างขนเข้าตลาดพี่น้องนะครับเนี่ยซึ่งเป็นงัวขุนเบิดนะครับนะถ้าได้ราคาต่ำต่ำเกินจริงก็ต้องเอากลับนะพี่น้องนะ ก่อนนั้นนะ อาทิตย์ก่อนนะ ถ้าจำบ่ผิดนะครับ กับพ่อใหญ่ลาวก็เอากลับอยู่นะครับ กัมพูชาให้คู่นั่น สามหมื่น ครับ ตัวใหญ่นะครับ ได้ สามหมื่น บาทนะครับ ตัวละ หมื่นห้าพัน นะครับ พ่อใหญ่ลาวก็เอาขึ้นรถกลับนะครับ ผมก็ได้เฮ็ดคลิปไปอยู่นะครับนะ อันใดราคาต่ำเกินจริงเพิ่นก็ต้องเอากลับ พี่น้องเอากลับก่อนนะครับนะ เพราะว่าราคาห่างกันหลายโพดนะครับนะ ราคาต่ำโพด ราคาต่ำเกินจริงโพด ห่าง ห่าง ห่างจากที่เคยขายโพดนะครับนะ เนี่ย อย่างตัว หมื่นเจ็ดพัน ที่ผมเว้าสู่ฟังนี่ เนี่ย เอากลับไปใส่อาหาร เอามาใหม่ก็ยังได้เพิ่มขึ้น สามพัน เกือบ สี่พัน บาทพู้นนะครับนะ ค่าหัวอาหารสอบหนึ่งเท่าใด สามร้อยกว่าบาทนะครับ สามร้อยกว่าบาท บ่น่าเกิน สี่ร้อย นะ เท่าที่ผมเคยซื้อ อ่า เลี้ยงงัวขุนงัวนะครับ เมื่อตอนค้าขายดีๆนะครับนะ ประมาณ สามร้อยกว่าบาทนะครับนะ เออ ผลหัวอาหาร สามร้อยกว่านะครับ ก็ได้เงินเพิ่มมาเกือบ สี่พัน นะครับนะ เกือบ สี่พัน บาทนะครับนะ ก็ถ้ามันบ่ได้ราคานะครับ ก็ต้องเอากลับก่อนนะครับ ยิ่งสถานการณ์ปัจจุบันล่าสุดนี่นะครับ พี่น้องนะ ที่เอา สิเอางัวเข้าแยกกันชั่งเนี่ย งัวอ้วนเนี่ย เวียดนามเนี่ยยังส่งออกบ่ได้นะครับ ผมเฮ็ดคลิปไปบอก บอกแต่วานนะครับ ยังส่งออกบ่ได้นะครับนะ ซึ่งเวียดนามยัง อ่า ลาวยังบ่ให้งัวข้ามนะครับ งัวไทยข้ามเวียดนามก็ เวียดนามก็ยังระงับอยู่นะครับนะ ยัง ยังระงับชั่วคราวอยู่นะครับนะ ที่เวียดนามที่เห็นเขามาซื้อนี่คือเขาซื้อเลี้ยงไว้อยู่ฝั่งไทยก่อนพี่น้องนะครับนะ เขาก็ซื้อบ่เยอะนะครับนะ ซื้อหลายก็บ่ทนเลี้ยงนะครับ ต้นทุนสูงนะครับนะ ต้นทุนสูงนะครับ เขาก็เลยซื้อบ่ทันหลายนะครับนะ ซื้อบ่กี่ตัวนะครับนะ ซื้อบ่กี่ตัวเลยล่ะนะครับนะ ยี่สิบสามสิบ ตัวนะครับ ต่อนัดนะครับ เท่าที่ผม อ่า เบิ่งที่ผมสังเกตนะครับ มาเพิ่นก็มาจับกลุ่มคุยกันนั่ง อ่า เบิ่งสถานการณ์อยู่นะครับ เบิ่งสถานการณ์ว่า มื้อเขาก็ลุ้นคือกันนะครับ ว่ามื้อใดสิได้ข้ามได้ มื้อใดสิได้ข้ามได้นะครับนะ เพราะว่าเจ้าหน้าที่เขาก็เร่งเจรจานะครับ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับนะ เขาก็เร่งเจรจา เร่งพูดคุยทั้งฝั่งลาวทั้งฝั่งเวียดนามอยู่นะครับนะ เพื่อจะให้ อ่า วัวนะครับ ส่งออกไปเวียดนามได้พี่น้องนะครับ เพราะว่าเม็ดเงินมหาศาลเลยนะครับเนาะ เม็ดเงินมหาศาลเลยนะครับนะ ต่อเดือนนี่นะครับนะ ต่อเดือนนี่เม็ดเงินมหาศาลเลยพี่น้องนะครับ ซึ่งนะครับนะ ตอนนี้ก็เจ้าที่กำลังเร่งเจรจาอยู่พี่น้องนะ อ่า บัดนี้มาพี่น้อง อ่า ลองหันงัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่างัวผู้นี่ในห้างภาคกลางนี่เขาซื้อนะครับนะ ซื้อเยอะเหมือนกันนะครับนะ เต็มพ่วง เต็มพ่วงกันเลยพี่น้อง พ่วงหนึ่งกะ คันตัวใหญ่พ่วงละ ยี่สิบห้า นะครับ พ่วงละ ยี่สิบห้า ถึง สามสิบ นะครับ รวมแม่รวมลูกนั่นกะ ห้าสิบถึงหกสิบ ตัวนะครับนะ ตัวใหญ่นะครับ ใส่บ่ได้หลายดอกพี่น้องนะ คันตัวน้อยก็ใส่ได้หลายอยู่นะครับ ตัวน้อยเพิ่งจะซื้อนะครับ หัวสั้นหน้าแก่นะครับนะ อ่า หมื่นถึงหมื่นสามนะครับนะ <coughs> ขออภัยนะ หมื่นถึงหมื่นสามพี่น้องนะครับ ลอง ลอง ลองหัน <coughs> ขออภัยครับ ลองหันหางัวผู้เบิ่งพี่น้องนะ หัน หัน หันหางัวผู้เบิ่งนะครับ แล้วก็ ขายดีกันเด้พี่น้องนะ ขายดีกัน เพราะขายตั้งแต่เทิงรถก็ก็มีนะครับ เพราะมีนายฮ้อยไทยนะครับ เพิ่นก็มาหาซื้อ เพราะว่าเพิ่นเอาไปขายตลาดอื่นจั่งซี้นะครับ คนซื้อหลายกันนะครับ งัวผู้เด้อพี่น้องเด้อ งัวผู้นะครับ ตัวใหญ่ก็ได้สองหมื่นกว่า สามหมื่นกว่าได้นะครับนะ ได้ แต่คันคันได้หูสั้นหน้าแก่ๆนี่จะดีนะครับนะ ลองหันมางัวผู้กันพี่น้องนะครับ งัวแม่พี่น้องเอาเข้ามาอาจจะมีราคานะครับ แต่ราคาต่ำนะครับ งัวงัวอ้วนมีราคาแต่ราคาต่ำนะ ผมจะขึ้นเป็นตรงชื่อให้ แต่งัวผู้หูสั้นหน้าแก่นี่ราคาจะดีนะครับ ราคาจะดีแล้วก็ตลาดต้องการสูงนำนะครับนะ เดี๋ยวผมจะขึ้นเป็นตรงชื่อให้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางกันแล้วกันพี่น้อง ผมมี อ่า อิหยังดีๆนะครับนะ ผมก็สิมาเล่าสู่ฟังนะพี่น้องนะ ผมก็สิให้เกิดประโยชน์สูงสุดเลยก็แล้วกันนะครับนะ ก็เป็นแนวทางเด้อพี่น้องเด้อนะครับ งัวผู้ลองๆเบิ่ง งัวขุบงัวผู้คือสิ ผมเบิ่งราคาแล้วราบ่น่าสิขาด เพราะบ่น่าสิต่ำแรงครับ ราคาดีขึ้นครับ งัวผู้นะครับนะ งัวผู้นี่ราคาดีซ้ำนะครับนะ อ่าพี่น้องท้ายคลิปแล้วก็เดี๋ยวคลิปแรกผมก็จะลงก่อนนะครับนะ เพอสายแล้ว ปกติผมลงแปดเก้าโมงนะครับนะเดี๋ยวนี้ก็สายแล้ว ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับ พี่น้องที่กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวประมาณเที่ยงก็สิลงอีกอยู่คลิปหนึ่งนะครับนะ เดี๋ยวให้เบิ่งข้อมูลเบิ่ง อ่าแวดวงข่าวนะครับ เกี่ยวกับอ่า วัวนะครับ แล้วก็สิมาทำคลิปนะครับเล่าสู่พี่น้องฟังนะครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าจั่งพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ